ครับเพื่อนครับวันนี้มาซ่อมตู้
When there's
เย็น
no more hope is left in me,
ของซัมซุงนะ ครับ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้
I can see what comes my way,
อัน นี้ลูกค้าบอกว่า
and I'm always
มัน เย็นน้อยลงน้อยลงตอนนี้ไม่เย็นแล้วครับผม นี่ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เขียนอะไรไว้นี่เปลี่ยนสายไฟสวิตช์ ตั้งประตูล่างเปลี่ยน ถาดน้ำเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์โอ้โห 2,000 บาทอันนี้รอยเขาซ่อมครั้งที่แล้วครับ หมดไป 2,000 นะครับ นี้ <coughs> นี่ครับคอมเพรสเซอร์ก็เป็นคอมเพรสเซอร์ใหม่นะครับที่เขาเปลี่ยนไป ครับก็ เขาใส่น้ำยาแล้วครับแต่ว่า ไม่รู้ว่ารั่วตรงไหนนะครับมัน เหมือนกับมันแห้งมาเรื่อยๆจนน้ำยาหมดนะครับแล้วก็ไม่เย็นเลยตอนนี้ ดู นี่ครับเมื่อกี้ผมเอามืออุดตรงนี้ครับแค่เอามือแตะที่หัวสอนตรงนี้ครับบอกว่า เหมือนหัวสอนมันหลุดนะครับ นี่ครับอันนี้ผมเอาอันนี้หมุนเข้าไปแล้วครับ หมุนเข้าไปใหม่ นี่ครับหมุนให้มันแน่นๆนี่ครับ ผมว่าหัวสอนคลายนะครับที่ช่างเขา ทำมานะครับมันจะเป็นเหมือนกับหัวสอนมันคลายออกนะครับแล้วก็ นี่ครับน้ำยามเลยล้นออกมา เอางี้แล้วกันนะครับผมก็ยังไม่ทันได้เช็ครูรั่วเนาะผมจะลองเติมน้ำยา เข้าไปก่อนนะครับว่า เติมเข้าไปแล้วนะครับ มันจะอยู่ได้นานหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาเติมน้ำยากันนะครับน้ำยาที่ผมใช้นะครับเป็นน้ำยา R1 มันจะมี นี่ครับ R134A นะครับอันนี้ผมเติมใส่ถังมาโลนึงนะครับตัวนี้ผมเติมมา130 บาท เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำยาตู้เย็นกันครับเอาประมาณไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็เดี๋ยวผมจะถอดนี่ครับออก
ปรากฏว่าชาวบ้านรู้ข่าวฮือฮาแห่มาขุดหากันเป็นจำนวนมากเลยค่ะโอ้โหมีเยอะเลยเซียนพระเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้นะ
สีเหลืองสีขาวนะครับตัวนี้ นี่ครับ สีเหลืองขาวแล้วก็
ปักหลักรอรับเช่าบูชาเปิดราคาตั้งแต่ 5,000 ถึง
อันนี้เป็นขาวนะครับ
10,000 บาทนะคะแล้วคาดว่าน่าจะมีราคาเพิ่มขึ้นอีกเพราะว่าถือว่าเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่มีชื่อเสียงหายาก
เดี๋ยวก็เอาอันนี้ออกมาก่อนนะครับ
มาเห็นที่นี่เป็น
ผมเติมน้ำยาไปแล้วนะครับแต่ว่าแป๊บเดียวครับน้ำยาหมด
เจ้าของบ้านคงจะเคยเก็บสะสมเอาไว้จนกระทั่งย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ไม่มีคนดูแลบ้านก็เลยลืมไป
ดูจากสนิมนะครับแถวนี้ แล้วข้อต่อแถวนี้ แล้วก็
แล้วมีการรื้อถอนบ้านก็เลยทำให้พบวัตถุมงคลนี้ค่ะอันนี้กรุแตกของจริงนะคะ
จะมีตรงนี้นะครับที่สงสัยอยู่ ว่า นี่เขา พันกันไว้งี้ครับ
คุณผู้ชมช่วยดูข่าวนี้หน่อยนะไม่เข้าใจเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของโพสต์เนี่ยนะฮะเขาเอามาลงบอกว่ากระบะสีขาวเนี่ย
ไม่รู้ว่าตรงไหนรั่วนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาเทสกันดูก่อน
ขับรถทับหมาเขาส่วนคนขับรถกระบะบอกว่าหมาวิ่งใส่รถ
ดูตรงไหนรั่วก่อน แผงตัวนี้นะครับเป็นแผง ความเย็นนะครับ มีสิทธิ์รั่วครับแถวนี้ เดี๋ยวเราเปิดเติมน้ำยาครับแล้วก็จะมาวัดด้วยกันให้ดู ลง
แล้วลากเขาหายเข้าไปในป่า
เอา
ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้อยู่ที่ร้านอาหารวังหันษาในเขตตัวเมืองบุรีรัมย์แต่ตอนนี้ไปไหนแล้วไม่รู้นะคะ
ตอนนี้ผมเปิด น้ำยาใส่เข้าไปอยู่นะครับ
สาว ของผู้หญิงในข่าวนี้ค่ะ
แต่แรงดันมันไม่รู้จะได้เปล่านะก็เลย
สาวของคุณเสงี่ยมที่ถูกฉุดเนี่ยบอกว่า
อันนี้มาใส่ดู
ผู้ชายคนนี้เป็นสามีใหม่ของแม่แล้วอยู่กันมา18 ปีแล้วแม่ถูกทำร้ายเป็นประจำนะคะถ้าแม่ไม่ให้เงินเขาไปซื้อยามาเสพก่อนหน้านี้เธอไม่เคยรู้เลยว่าแม่โดนทำร้ายแม่ไม่เคยบอกจนกระทั่งเรื่องมันแดงเพราะว่าชาวบ้านเห็นหลายครั้งล่าสุด2
เดี๋ยวผมจะ
เดือนที่ผ่านมาก็ไปหาผู้ใหญ่บ้านวันนั้นคิดว่าจะแยกกันอยู่แต่ว่าในช้าง
เสียบปลั๊กนะครับแล้วก็มาดูว่า ตรงข้อต่อพวกนี้นะครับ
มาของ้อคืนดีแต่ว่าแม่ก็ไม่ยอม
มันเป็นฟองขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่า
เพราะว่ามาง้อเพราะว่าอยากจะเอาเงินไปซื้อยาบ้าจนกระทั่งในช้างก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นโหตำรวจนี่
นี่ครับสายที่มาด้านล่างครับมันเข้าอย่างนี้เข้านี้เข้านี้เข้านี้ แต่ไม่รู้ว่าได้รั่วตรงนี้เปล่านะครับ
ตัวเลยค่ะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วก็
เพื่อนครับ เมื่อสักครู่ผม เปิดน้ำยาใส่ครับทีนี้ไฟแอร์ทำงานนะครับ ผมไป เช็คดูที่ข้างบนนะครับคือคอยเย็นนะครับคอยเย็นจะเป็นสายเล็กกับสายนี้นะครับนี่ครับ ที่สองสายที่มันขึ้นไปบนคอยเย็นนะครับ ปรากฏว่ามันไม่รั่วนะครับ ผมเติมน้ำยาเข้าไปนะครับ แป๊บเดียวมันรั่วออกหมดเลยครับรั่วออกหมดเติมน้ำยาไปแป๊บเดียวมันก็รั่วออกหมด ผมก็เลยถอดตรงนี้มานะครับเอาหัวจุกนี้มาใส่แล้วก็ อัดออกซิเจนเข้าไปปุ๊บเข้าไป ผมก็บีบตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็ดูว่าเข็มออกซิเจนลดไหมนะครับปรากฏว่ามันไม่ลดนะครับสองเส้นนี้ขึ้นคอยเย็นไม่รั่วนะครับ ก็เลยสันนิษฐานว่าคอยร้อนตัวนี้นะครับตัวนี้เนาะสายนี้กับที่บนขึ้นข้างบนเป็นคอยร้อนนะครับ มันรั่วนะครับ ก็เลยต้องไปสั่งแผงคอยร้อนมาใหม่เพราะแผงคอยร้อน ในตู้เย็นเครื่องนี้นะครับมันอยู่ด้านในไม่สามารถที่จะหารูรั่วได้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเชื่อมคอยร้อนกันนะครับ เพื่อนครับก็สั่งคอยร้อนตู้เย็นนะครับเป็นแผงคอยร้อนนะครับนี่ เครื่องนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมาเปลี่ยนให้เพื่อนได้ดูกัน เดี๋ยวเรามาลื้อดูกันครับ ครับผมนี่ครับผมก็ มาแผงแบบนี้นะครับเราก็ติดด้านหลังเลยครับเพราะว่า แผงคอยร้อนตัวนี้ครับมันรั่วด้านในนะครับเราไม่สามารถที่เชื่อมได้เราก็สั่งมาใหม่ ตัวนี้เข้าคัดคิ้วนะครับ ตัวไหนเข้าคัดคิ้ว สองตัวนี้ครับตัวนี้ก็จะเข้าคอม นี่จะเข้าคอมนะครับตัวนี้คัดคิ้ว ทีนี้วิธีการต่อก็ไม่ยากครับเราก็ติดแผงหลังตู้เย็นเลยนะครับแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็ เป่าทองแดงใส่นี้เลยนะครับ แล้ว เพื่อนๆก็ใช้นี่ครับน็อตยิงเข้าไปที่ถังเลยครับผม เสร็จแล้วเราก็มายิงด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นความร้อนนะครับใส่ที่เจ้าตัวคัดคิ้วข้างนอกนี่ครับนี่ก็สวมเข้าไปเลย ส่วนตัวนี้นะครับมันมี2เส้นเนาะ เราก็มาใส่ที่คอมนะครับตัวนี้ใส่คอม นะครับก็อันนี้สายเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงมาสวมตรงนี้เลยครับผม สวมเข้าตรงนี้เนาะ ครับก็ เอาความร้อนนะครับใส่คัดคิ้วนะครับแล้วก็นี้จะเป็นสายเล็กนะครับใส่เข้าไปตรงนี้อีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับนี้สายเย็นก็ใส่ในคอมนะครับแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งนะครับคือของแผงที่ซื้อมาใหม่นะครับใส่ท่อใส่นี้ครับ มันจะวนมาเข้าคอมนี่ครับแล้วมันก็จะออกมาเป็นความเย็น ครับคือ2เส้นเล็กนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดู ทีนี้เดี๋ยวผมเชื่อมตรงนี้ครับ แผงความร้อนเข้าคัดคิ้วแล้วก็เส้นเล็กเข้านี้เนาะ สำหรับลวดเชื่อมนะครับที่ซื้อมาเป็นเส้นแบบนี้นะครับแล้วก็ เรา ถ้าอยู่ถนนเพชรเกษมนะครับเพชรเกษม 64/1 นะครับอยู่ติดกับศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ เนี่ยฝั่งไปวงเวียนใหญ่นะครับก็ SK รุ่งเรืองนะครับก็ไปอุดหนุนเขาได้นะครับเพราะว่าร้านนี้มีอะไร อะไรแอร์นะครับเกือบทุกชนิดนะครับ ทุกชนิดก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมตรงนี้เข้าไปนี้ก่อนนะครับเอาที่ง่ายก่อนนะครับ ก็ เราจะเป่าให้ทองเหลืองมันออกสีชมพูก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยเอาเส้นลวด นะครับ ใส่นะครับ อย่านานเกินไปนะครับเดี๋ยวขาดนะครับ พอมันเป็นสีชมพูเสร็จเราค่อยเอาเส้นลวดใส่นะครับ ครับมันจะออกสีชมพูนิดนึงนะครับ แล้วพอเส้นลวดใส่มันก็จะละลายแล้วก็ไหลไปนะครับ พอเราเคี่ยมตรงนี้เสร็จนะครับตอนนี้ มันจะพ่นน้ำยาออกมานี้ครับเข้ามาระบายความร้อนเสร็จแล้วมันก็จะวนมานี้ครับวนมาที่เสร็จมันก็จะเข้าไปที่นี่ครับเส้นนี้ เดี๋ยวผมจะเชื่อมตรงนี้ก่อนครับยังไม่ได้เชื่อมเลย เราก็จะเป่าให้มัน เป็นสีชมพูก่อนนะครับ แล้วก็เราถึงจะเอา เส้น ลวดเชื่อมนะครับเชื่อมเข้าไป ร้อนเป็นสีชมพูก่อนนะครับ แล้วก็ลวดเชื่อมละลายนะครับรอบๆมันก็จะไหลเข้าไปบริเวณที่เรา มีไว้นะครับ โปะไปหน่อยก็ได้นะครับไม่เป็นไร โอเคเรียบร้อยครับผม แล้วครับเพื่อนๆครับก็ผมเชื่อมตรงนี้นะครับเนี่ย ครับเชื่อมตรงนี้สายนี้จะเป็นไปเข้าคอมนะครับคือสายนู้น ตัวนี้เป็นท่อเย็นนะครับเข้าไปข้างบนท่อเย็น
โอ้ my god โจ๊กเกอร์ โอ้
ตัวนี้เป็นสายท่อเย็นที่มาจากด้านบนครับตัวนี้ก็เป็นแผงความร้อนจึงซื้อมาใหม่นะครับแล้วก็
อันนี้แหละไอเนี่ยไอมันชื่อว่าอะไรวะ มันชื่อว่าอะไรอะ แต่ที่รู้ๆหรือว่าเราต้อง
นี่ฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งหนึ่งเข้าคอมนะครับฝั่งหนึ่งเข้านี้นะครับ
มันไม่มีวัน
แล้วจากไดเออร์ตัวนี้ก็จะเข้าไปที่คอยเย็นด้านบนนะครับแล้วก็
ที่จริงมันก็มี คนแต่ไม่ใช่
อันนี้
แต่
เอานี้ผมเชื่อมไม่อยู่นะครับนี่เป็นฟองปัดๆออกมานี่ครับ
คือแบบว่ามันไม่มีวันตาย คือแบบว่า
รั่วนะครับเดี๋ยวเราต้องเชื่อมตรงนี้ใหม่นะครับนี่มันรั่วอยู่ผมเอา ไอ้เจ้าสไลด์เนาะ
ว้าย
นะครับพอเชื่อมเสร็จสไลด์มาแตะดูงี้นะครับ
มันจะลากมาหาเราทำไมอ่ะ
ผมใช้ถังออกซิเจนนะครับตัวนี้ ไนโตรเจนนะครับก็เปิด ไนโตรเจนไว้ปรากฏว่ารั่วอยู่นะครับนี่ครับ
อุ๊ยอะไร
ถ้ารั่วฟองมันจะขึ้นแบบนี้นะครับเพื่อนครับนี่ก็แสดงว่า
นี่ มันมีอีกแบบนะทุกคนอันนี้เขาสร้างมามีอีกแบบนะ
มันเชื่อมไม่อยู่นะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย ตัวนี้รอยต่อตรงนี้มันน่าจะหลุดนะครับเพราะว่าตัวนี้ ต่อทดลองใช้
มันมีอีกแบบนะ
เดี๋ยวเราจะเชื่อมตรงนี้เสร็จนะครับเราก็จะไปค้ำนะครับแล้วก็ ทำการปล่อยน้ำยาเข้าไปเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ ก็เสร็จแล้วครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ
เพื่อนนำทางฆาตกร
ถ้ามันไม่รั่วนะครับมันก็จะนิ่งๆอย่างนี้นะครับ ถ้ารั่วฟองมันจะขึ้นพึบๆๆๆเลยครับนี่ครับตามข้อต่อที่เราเชื่อมไว้นะครับทุกข้อเลยนะครับที่เราเชื่อมไว้ เราใช้สไลด์นะครับนี่ครับ ทีนี้มันนี่ครับมันไม่บ้วนมันไม่พองออกแล้วแสดงว่าเราเชื่อมเมื่อกี้อยู่แล้วครับผม นี่ครับ อยู่แล้วครับ
มาเด ได้ส่งยามาด้วย
โอเคนะครับทีนี้เราจะทำการเวคคัมนะครับแล้วก็จะทำการเติมน้ำยานะครับ ครับขั้นตอนการแวคคัมนะครับแล้วก็แวคคัมก็หมายถึงดูดนะครับดูดอากาศความชื้นออกมาจากระบบของท่อ ตู้เย็นนะครับก็คือวิธีง่ายๆเนาะคือ
คุณยังไม่ได้กินยา
มันดูดอากาศออกมานะครับ
คุณอย่าหวังว่าคุณ
สายหนึ่งสายนี้นะครับอีกสายหนึ่งจะที่เป็นหัวสอนนะครับหัวสอนเป็น นี่ครับเป็นลูกเดี๋ยวกันเอาหัวสอนไปใส่ฝั่งนี้นะครับ ครับเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันมีหัวสอนครับคือนี่ครับอยู่ตรงกลาง้
เย
เส้นเดียวกันนะครับแต่ฝั่งนี้มันไม่มีนะครับมันจะเป็นรูตรงๆรูตรงๆนี้เราที่ไม่มีสอนนะครับก็คือตัวนี้เนาะมันไม่มีสอนแล้วก็เอาตัวที่ไม่มีสอนใส่ ฝั่งนี้นะครับ
โอ้ไม่มีใครเล่นกับผมแล้ว
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจากเวคคัมนะครับ เรามาใส่ฝั่งเกตขากลางนะครับ อ๋อลืมไปว่าตัวนี้สอนก็ได้ไม่สอนก็ได้ครับแต่ว่า ตัวเหลืองตัวสุดท้ายนะครับสีอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่สีเราไม่ต้องกำหนดสีน้ำมันก็เอาสีเขียวนะ นี่ครับ สีเหลืองอันสุดท้ายนี่เราใส่ตรงนี้นะครับนี่เป็นสอนนะครับ แล้วก็ เอามาใส่ที่คอมนะครับตัวนี้ เพื่อทำการเวคคัมนะครับ เวลามันดูดอากาศนะครับเพื่อนครับ เวลาดูดอากาศเนาะ หลายคนจะอาจจะงง ผมจะอธิบายเข้าใจ ครับ ครับ ดูดปั๊บ เข็มตัวนี้นะครับมันจะตีลงมาศูนย์ นี่ครับ-0เลยถึง30นะครับมันจะตีลงมานะครับถ้าเกิดว่ามันไม่รั่วนะครับมันก็อยู่ตรงนี้นะครับเวลาปิดเครื่องดูดนะครับ แต่ถ้ามันรั่วนะครับเข็มจะตีกลับมาอยู่ที่ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดตัวนี้ด้วยนะครับ เสียบปลั๊กก่อนนะครับผม ก็เอาง่ายๆเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับปลั๊กโดนเหยียบ เสร็จแล้วก็เปิดวาล์วเลยครับ เนี่ยเปิดสวิตช์ครับนี่ครับ มันจะตีลงมานี่ครับเนี่ยตีลงมาจนถึงเลขศูนย์นะครับ ตีมาจนถึงเลขศูนย์เสร็จ พอเราปิดเครื่องนะครับพอปิดเครื่องปั๊บ เราปิดตัวนี้ก่อนนะครับปิด ตัวนี้แล้วก็ปิดเครื่องอันนี้ต้องอยู่เลขศูนย์เหมือนเดิมนะครับถ้ามันตีขึ้นมาก็แสดงว่า ระบบของเรา มีอากาศเข้าไปข้างในได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันประมาณ 15-20 นาทีนะครับหลังจากแวคคัมประมาณ15 นาทีนะครับ ทีนี้เข็มก็ยังอยู่ในจังหวะเลขศูนย์อยู่ครับยังไม่ตีกลับเนาะทีนี้เวลาเราจะปิดเครื่องนะครับเราต้องปิดตัวนี้ก่อนนะครับนี่ปิดก่อน ครับเครื่องมันจะอื้อเพราะว่าตัวนี้โดนปิดนะครับแล้วก็ปิดเครื่องเสร็จนะครับไอ้เจ้าตัวนี้ต้องไม่ตีขึ้นมาที่เลขศูนย์นะครับมันจะอยู่ที่เลข30อย่างนี้นะครับถ้าตีขึ้นเลขศูนย์นะครับ แสดงว่าระบบของเรายังรั่วอยู่ เราต้องแน่ใจก่อนนะครับว่าข้อต่อของเราไม่รั่วไม่ซึมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาปิดนะครับถ้าข้อต่อรั่วไอ้เจ้าตัวนี้ก็สามารถตีขึ้นมาได้นะครับ อันนี้มันยังนิ่งอยู่นะครับ นิ่งเฉยอยู่เนาะแสดงว่า น่าจะอยู่นะครับถ้าให้แน่ใจต้องปล่อยไว้สัก 15-20 นาทีนะครับแต่ที่ผมบอกนะครับต้องแน่ใจว่าข้อต่อเราไม่รั่วนะครับ โอเคทีนี้ผมแน่ใจนะครับว่ามันไม่รั่วผมก็จะเติมน้ำยานะครับเดี๋ยวน้ำยานี้เป็น R134 นะครับเป็นน้ำยา A นี่ครับ ไอ้น้ำยาตู้เย็นนะครับ แต่ในเมมเพจตัวนี้นะครับ เป็นน้ำยา ตัวนี้อะไรอ่ะ T226 แต่ว่าเขาเปลี่ยนคอมใหม่เขาน่าจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วครับ โอเคพอเราเอาน้ำถังน้ำยามาแล้วครับเราก็มาถอดไอ้เจ้าแวคคัมออกเอาสายที่ถอดที่ใส่กับแวคคัมนะครับมาต่อใส่นี่ครับ ครับเพื่อนครับเปลี่ยนจากสายแวคคัมมาใส่ถังน้ำยา A นะครับ เราจะเปิดไล่อากาศนะครับเราเปิดอย่างนี้ครับ ครับแล้วก็เปิดวาล์วนะครับเปิดเสร็จแล้วก็ มาไล่อากาศตรงข้อต่อนะครับครับ แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม พอปิดไว้เสร็จนะครับเราก็จะเสียบปลั๊กตู้เย็นนะครับ ครับพอเสียบปลั๊กตู้เย็นเสร็จนะครับ พอเราไล่อากาศเสร็จเนาะพอตู้เย็นทำงานนะครับนี่ครับเราจับดูมันจะตื้ดนะครับเราเปิดน้ำยาใส่เลยครับนี่เดี๋ยวเข็มจะตีขึ้นนี้นะครับเดี๋ยวเข็มจะตีสวนทางขึ้นไปเปิดน้ำยานะครับ นี่ครับ เปิดจนมันดังฟูดจนเงียบนะครับเราค่อยปิดจนเงียบเสียงนะครับเราค่อยปิด นี่ยังดังอยู่ครับปล่อยก่อนครับผมอย่าเพิ่งปิดนะครับ จนมันเงียบเสียงนะครับก็ปิดสักพักหนึ่งครับ ตอนนี้เข็มก็ตีขึ้นไปแล้วครับ ครับเสียงค่อยเริ่มค่อยลงค่อยลงค่อยลงครับ เสียงเริ่มค่อยลงค่อยลง เอาจนเงียบเสียงเลยนะครับค่อยปิดนะครับ
เริ่มมีเสียงแล้วทีนี้
ครับ นี้ตู้เย็นก็เริ่มทำงานนะครับ ครับเริ่มเงียบเสียงแล้วครับผม
มันไม่เงียบขึ้นแล้ว
ก็น้ำยาก็ยังเข้าไปอยู่นะครับ คือทีเดียวจบเลยนะครับก็คือพอเสียงมันนิ่งๆหน่อยแล้วก็ปิดเลยครับ ครับเกือบแล้วครับผมเกือบเต็มแล้วครับ ยังดังอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับเราสังเกตเอานะครับดูเข็มตรงนี้ด้วยครับเวลาเราปิดน้ำยามันจะมาค้างอยู่ตรงเลขอะไร โอเค ได้ยินเสียงไหมครับเงียบเสียงแล้วครับผม นี่ครับเงียบเสียงปิดเลยครับ นี่ครับน้ำยาจะเข้ามาอยู่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมันก็ตี <laughs> เดี๋ยวมันก็ตีกลับลงมาครับคอยดูอาการของมันครับผม แล้วก็ปิดตรงนี้ไปก่อน นะครับดูว่ามันทำงานแล้วเข็มมันจะตีลงมาประมาณไหนครับ ตัวนี้ผมใส่ไปประมาณ40ปอนด์นะครับ40เนาะเลข40นะครับ นี่ครับ อันนี้ คอยร้อนนะครับตัวนี้ต้องเป็นคอยเย็นนะครับตัวนี้จะเย็นตัวนี้จะร้อนนะครับ ตัวนี้จับดูนะครับร้อนนะครับนี่ จะจับไม่ค่อยได้ครับมันร้อน มาดูน้ำยานะครับน้ำยาอยู่ที่45 40นะครับ ไม่รู้จะเยอะไปเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราก็ดูก่อนนะครับถ้าเกิดเยอะเราเปิดออกได้นะครับ เดี๋ยวมาดูความเย็นเรา
เย็น
โอ้เย็นทันตาเห็นเลยครับเนี่ย เย็นเจี๊ยบเลยครับ ข้างบน นี้ไม่ถึง5 นาทีนะครับก็ตู้เย็นก็เริ่มทำงานแล้วก็เย็นแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูข้างล่าง โอเคข้างล่างก็เริ่มเย็นแล้วครับเพื่อนๆครับ นะครับ ถ้าจับตรงนี้ถ้าร้อนนะครับแสดงว่าตู้เย็นทำงานนะครับ
เอาไปใกล้
ครับ
ใกล้ก็ไม่
คอมก็ร้อน
เหลวไฟนะ
นี่โอเคนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับ ก็คือวิธีการ เติมน้ำยาตู้เย็นนะครับ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนแผงใหม่นะครับ เพราะว่าคอยร้อนด้านในร้อนนะครับ เราไปซื้อแผงใหม่มาใส่ด้านนอก มันจะระบายความร้อนได้ดีกว่ายิ่งด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับนำสิ่งดีมาฝากเพื่อนๆอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่างตัดผมนะครับ สำหรับเพื่อนช่างก็ กดติดตามนะครับ แล้วก็ทำตามไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเป็นช่างมืออาชีพด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปสั้นๆคลิปดีๆก็นำมาฝากก็จบแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ วิธีการซ่อมตู้เย็นนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ